ครับ เริ่มทำร่างกายนะครับผมนะก็วันแรกวันแรกครับผม
ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้ามท้องหน่อย อืม
ขอเวลาอีกสองอาทิตย์นะครับนะ
อืมสุดยอด
นะครับนะก็จะวิ่งสักหน่อยนะครับนะ
เป็นมงคลมา
เห็นบอกว่าน้องอยากเจอเดี๋ยวมวยมาแล้วเดี๋ยวจะต่อยให้เด็กมันดูหน่อย
ได้
แต่เจอกันนะครับนะ
สามยกท้าทั่วโลก
ไอ้พง
<laughs> เอาไปวิ่งเลยโอเค
ครับพอประมาณเกือบสี่ห้าเดือนครับผมก็รู้สึกอ้วนมากใส่สนับเกือบไม่เป็นเลยนะครับอันนี้ก็สี่ห้าเดือนในรอบ ก็จะเล่นเชิงกับ ระดับต่อยกับพวกไม่ว่าจะเป็นพี่แสนชัยตุ๊กตาทองหรือว่าหลายๆคนเสมาเพชรนั่นนะครับ เอาเลยเด้อครับวันนี้เด้อ
ครับ
ผม แม่งมันเป็นตื่นเต้นนะครับเนี่ย
โอ้โหพุง
เอาละจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
โอเค ไฟยังขังอยู่ครับตรงนี้ ไฟยังได้
นานครับพี่เลย
มองแล้วมองแล้วมองแล้ว
อุ้ยไฟยังมาครับไฟมีครับ ไฟยังน่ากลัวครับ โอ้ยยังเก่าอยู่ครับโอ้ย ดูครับสภาพยังครับยังเพิ่งซ้อมวันแรกครับเนี่ยวันแรกเลยนะครับวันแรกเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลางคอครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยการก่ออีกครับ มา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 
โอเค
เอ้ยอุ้มเลย
ไม่ต้องช็อกแล้ว
เอาละครับไม่ต้องดึงนะครับ
ไม่ต้องช็อกแล้ว ชนะแล้ว โอ้ย
เอ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้
ไอ้อุ้ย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 
ย
อุ้ย เบิดเบิดเบิด เอ้ยนี่เว้ย
โอ้ย
เอ้ย อุ้ย โอ้ย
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 โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอเค
ครับก็เหนื่อยนะครับแต่เขาระดับแชมป์มานี่หน่อย มานี่แป๊บนึงเพื่อน อินสตาแกรมอยู่ชื่ออะไรนะคนติดตามเป็นแสนนะ
Topic Fight
ครับ
T T O P I C
ครับผม
F I G H T
อันนี้คือคนติดตามเป็นแสนนะ
ครับ
ไอ ไอจี
ครับ
เกือบสองแสนนะครับเนี่ยเคยต่อยระดับผู้พี่แสนชัยเสมาเพชร
ตุ๊กตาทอง
ตุ๊กตาทอง
ลุงราบี
ลุงลาวี
ปาวลิ
ปาวลิตปาวลิตด้วย
ครับนนทกิจโทโมซี
นี่ นนทกิจตอมอสีอีกนะครับก็เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากนะเนี่ย ก็สุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของประเทศ
อเมริกา
อเมริกานะ
เซอร์เบียเซอร์เบียอเมริกา
เซอร์เบียนะครับนี่ก็เตะชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับเซอร์เบีย
อืม
ฟุตบอลเก่ง
ใช่
<laughs> ใช่ ก็ก็เหนื่อยแต่ว่าได้กำลังดีนะก็จะมาวอร์มร่างกายให้มันลงครับไขมัน นี่ถือว่าโอเคไหมหยุดไปห้าเดือน
ได้ได้
ก็ยังได้นะร่างกายพอได้อยู่นะ
ได้ ได้
นี่ก็ขอบคุณเขาเลยนี่เขาเขายังรักประเทศไทยนะเขาไม่ไปไหนเนี่ยสียาว
เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเพื่อนกันเนี่ย
เพื่อนกันรุ่นเดียวกัน
สามห้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม subscribe วันฉลอง ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยวันฉลองแซ่บเวอร์ช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ของ ฮัตบิดด้วย
ครับ
นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เลยครับ มึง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  มึงมึงมึง มก มก วัน วัน อืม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  อืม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  เอาแจ๋ว ร่างกายต้องกลับมา